อินโดนีเซีย สวัสดีค่ะ พบกับรายการ BintGoInter เย้ในที่สุดนะก็ได้เลิกสักทีนะ เปิดเทปแรกของรายการเรา ซึ่งรายการนี้นะก็ตามชื่อเลย BintGoInter นะคะ ก็คือบิ๊นจะพาไป go inter กัน เนื่องจากว่าหลาย ๆ คนที่เข้ามาอาจจะยังไม่รู้นะต้องเท้าความก่อนว่าบิ๊นเนี่ยเริ่มต้นจากการเป็นนักศึกษาเภสัชเป็นเภสัชกรเสร็จปุ๊บก็ตุปัตตุเปมานางงาม อย่าเรียกว่าตุปัตตุเปเลยเรียกว่าตั้งใจมาสมัครนั่นแหละค่ะ ได้เป็นนางสาวไทยประจำปี สองพันสิบเก้า เนาะไปประกวดระดับโลกได้ MissInternational สองพันสิบเก้า ในปีนั้นค่ะ แต่เนื่องจากโควิดก็ทำให้เราจะต้องครองตำแหน่ง MissInternational ต่อ รวมถึงตอนนี้ก็เกือบเกือบสามปีเต็มแล้วจ้ะ ซึ่งปีนี้ก็จะเป็นปีที่บิ๊นได้อำลาตำแหน่ง และเป็นปีที่บิ๊นจะได้ทัวร์พบแฟนๆทั่วโลก จุดประสงค์แรกตอนแรกที่บิ๊นอยากทำรายการนี้ขึ้นมาที่ไปปรึกษาทีมเลยก็คือบิ๊นอยากให้ทีมบิ๊นที่เขาอยู่เบื้องหลังตอนที่บิ๊นได้ไป Miss Inter เพราะพวกเขาอะได้มีโอกาสไปดูบิ๊นทำภารกิจสักครั้งหนึ่งถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ไปด้วยกันตลอดเลย เพราะว่าบิ๊นคือสิ่งที่เขาร่วมมือร่วมใจกันดันเด็กคนนี้มาจนถึงระดับนี้ได้ บิ๊นก็เลยประชุมทีมคุยกันว่าเราจะทำโปรเจกต์ BintGoInter เพื่อขายสปอนเซอร์ค่ะ ก็ขอพูดตรงๆไปเลยนะ เพราะว่าต่อจากทริปนี้ก็ยังมีอีกหลายทริปให้คุณลูกค้าได้เลือกจองเลยนะคะ บอกเลยว่าขายเต็มที่แน่นอนจ้า แต่บิ๊นต้องบอกว่าการเป็นนางงามตัวแทนประเทศไทย หรือว่าไม่ว่าจะประเทศไหนไม่มีทางประสบความสำเร็จได้ ถ้าขาดทีมนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้นะ งั้นไปดูกันเลยว่า BintGoInter เทปแรก เทป PuteriIndonesia เนี่ยจะแบบทั้งมันทั้งเศร้าทั้งอุปสรรคเยอะแค่ไหนไปดูกันจ้า เหนื่อยไหมคะ หน้าก็ต้องมาร์ก กระเป๋าก็ต้องค้น ค่ะตอนนี้มินกำลังจะไปอินโดนีเซียแล้วนะคะ ก็วันนี้แอบโชว์ป้ายไฟเบาๆ เห็นไหมอ่ะ โอ้แสงจ้ามาก Have fun be safe enjoy the trip จาก KIWI นะคะ <laughs> ตัวพุ่งเหรอ แล้วก็ Have a safe trip นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะ Are you how to say no in Thai?
ไม่ได้
If if a boy is planting seed to many girls,
Too many many girls?
yeah,
ไม่ได้
yeah,
But like a good guy, shy.
yeah, so good. I will go to see my room. How to open here?
Yeah.
Oh. ก็ถึงห้องแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ย
เป็นวันพักแล้วก็ได้จัดเสื้อผ้าได้แบบเตรียมของเตรียมของนะ จะได้เตรียมสำหรับงานพรุ่งนี้ แล้วก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่เป็นวัน Final Night นะคะ
ตอนนี้ห้องพักคือแบบดีดีไม่ไหว อยากอยากพาไปดูมากเลย บินพักอยู่ที่เวสตินจาการ์ตานะคะ
มีดอกไม้ด้วยเขาเป็นแบบดอกไม้ welcome นะทุกคน ก็คือวิวรอบทิศไปเลยจ้า อืม
ส่วนห้องน้ำก็คือประทับมากๆนะคะ เพราะว่ามีอ่างให้แช่ วันนี้จะมาเล่น เก็บของกัน เริ่มจากชุดนะคะ เอาเข้าเก็บซะ บินอะไปสัญญาคนอินโดว่ามีผลไม้อินโดอะไรที่แนะนำให้กินบ้างเขาแนะนำสลัดมา จริงๆมันก็คือสลัดในประเทศไทยนั่นแหละ ซึ่งหามาได้แล้ว ตอนนี้ก็กำลังจะลองแกะบินอะพกมีดมาจากประเทศไทยเลย มีดแกะผลไม้เพราะว่าช่วงนี้มันต้อง healthy นิดนึงอะค่ะที่อยู่ไทยแล้วก็กินจัดเต็มอยู่ที่นี่ก็มื้อเย็นอาจจะงดไปแล้วก็กินเป็นผลไม้แทนค่ะ ก็เลยต้องเตรียมมีดมานะ มาเรามาดูกันว่าเราแกะได้ไหม อืมอร่อย สวัสดีค่ะทุกคน เราปวดท้องประจำเดือน ก็ทริปนี้ช่างมีอุปสรรคจริงๆ แล้วตอนนี้ก็คือนอนอยู่ในห้องแบบโซนของตู้เสื้อผ้าศักดิ์ศรีมิสอินเตอร์เนาะ เราจะไปดิ้นแบบทุรนทุรายให้เขาเห็นไม่ได้โอเค ทุกคนเราใช้พลังการอัดไปแค่นี้ เดี๋ยวเราขอรอยาค่ะ
เราต้องขอปลั๊กที่ไหนก็ได้บ้าง
วันนี้ทำอะไรจ๊ะ
วันนี้เหรอคะวันนี้จะไปสปา แล้วก็กลับมา fitting กิบายาก็คือเป็นลุคเบาๆ ผมทำเองนะจ๊ะกับน้องสาวสุดน่ารักช่วยรอนผม เพราะว่าวันนี้เกิดอุบัติเหตุอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือแต่งหน้าอีกได้แค่หนึ่งชั่วโมง
ทำไม
รีบเลยจ้ะรีบ
มาไม่
มีน้องฉัดอย่าเอากระจาย
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้บินก็มาทำภารกิจที่ตามันชารี Royal Heritage Spa นะคะ เป็นสปาที่ดังที่สุดของจาการ์ตา จะเป็นสปาชวา บอกได้เลยว่าหาไม่ได้ที่ไทยนะ ก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง So beautiful, right? ก็ตอนนี้นะคะเราก็จะมา fitting ชุดของชาวอินโดนีเซียกัน ก็จะมีทั้งชุด cocktail dress ออกงานต่างๆ แล้วก็คีบายาว่าลองแล้วจะพอดีไหมหรือฉันอ้วนขึ้นแล้ว That negative energy, I don't say that you have to move on right now. No, you you can be stuck with that for a little time, like cry. I I, I love to cry a lot. When I sad, I feel like, okay, I cry. And after I cry, I feel like, okay, I have to go on. Because how you say, not nothing to nothing to regret if you think with yourself that that thing not make you better, like sadness is not make you better. You just move on to do an- another thing to develop this or fix this. It's better. Just like that. Super easy.
ต่อค่ะ
ไปเปลี่ยนชุดทำคอนเทนต์ยั่วๆจ้า
วาซานนะเดี๋ยวเจอกัน
Yeah. ตอนนี้เราก็กำลังจะถึงที่ซ้อม rehearsal กันแล้วนะคะ ชื่อ เจ ซี ซี Hall Let's see มาถึงแล้ว คนเยอะมากๆเหมือนกันนะเนี่ย ซูปราคือมีปัญหาเรื่อง luggage นิดหน่อย ก็คือตัวตัวเขาอะมาถึงอินโดนีเซียแล้ว แต่ว่า luggage ยังอยู่ที่นิวยอร์กแล้วก็คือมาไม่ทันแน่นอนอะไรเงี้ยค่ะ ทางอินโดนีเซียก็เลยต้องให้ยืมชุด ซึ่งแบบบางทีมันก็ไม่พอดีอะไรเงี้ย แล้วทีมเราอะเอาชุดราตรีมาเยอะมาก เราสวยๆทางนั้นบินมั่นใจก็เลยบอกทีมว่าให้เขายืมไปเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาได้ใส่ชุดไทยดีไซเนอร์ไทยดีไซเนอร์ก็น่าจะแบบภูมิใจเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ร้องไห้ที่แบบเราดีกับเขาจังเลยเขา sensitive ด้วยเขาก็จะร้องไห้ง่าย
TikTok
Happy ที่แบบว่านางได้ใส่ชุดสวยๆ
อื
ดีดีทีมไทยเรามันดี
ม
คือแบบการเผื่อแผ่เนาะมันคือนิสัยของคนไทยจริงๆแล้วแบบ
คนไทยมัน ปังแง่แง่ละ
แล้วเขาใส่สวยเราก็ดีใจกับไทยดีไซเนอร์เราที่แบบมันได้โชว์ไปทั่วโลก ก็อาจจะมีคนมาถามว่าแบบเอ้ยชุดของใครแล้วก็บอกว่า
อืม
from Thai ถูกปะ
MissInternational twenty nineteen, Miss Siriporn Liaramwat from Thailand.
Things. So the women, the next women gonna be winning in any platform should be adaptable for that. So thank you for everything and thank you for um how to say it is like from bottom of my heart that thank you for a warm welcome. I'm so grateful to be here again. Thank you.
Thank you, Mister
Dan Putri Indonesia dua ribu dua puluh dua. Selamat kepada Bali.
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
นิดนึงมันแบบยิ้มเยอะแล้วก็คือกล้ามเนื้อปากเกร็งเลยตอนนี้ กล้ามเนื้อปากเกร็งตอนนี้ระวัง
ก็จบไปแล้วนะจ๊ะสำหรับงาน PuteriIndonesia หลังจากที่บินได้ขึ้นกล่าวฮัลโหลพาสายสะพายแล้วก็ลงมาเป็นกรรมการนะคะ งาน PuteriIndonesia เป็นเป็นงานที่ใหญ่เขารวมความ modern กับความ traditional ความพื้นบ้านของเขาอะเข้าไว้ด้วยกันได้ดีมาก ถ้าถามว่าอะไรคือ soft power ของอินโดนีเซียบินว่า PuteriIndonesia เป็นอันหนึ่งเลยที่เป็น soft power ได้ เพราะว่า ไม่ว่าคนจากทวีปไหนก็ตามได้ตำแหน่ง Miss Universe Miss International หรือว่า Miss Supra ยังไงเขาต้องมาร่วมงานนี้เพราะมันเป็นเทศกาลของเขาเลยที่จะต้องเชิญมาดังนั้นเนี่ยทุกคนจะได้รู้จักกิบายาคือชุด evening gown ของเขาที่เรียกว่าทรงพลังอ่ะมิ้นใส่มิ้นยังรู้สึกว่ามันขนลุกมากแล้วงานนี้มันเป็นงานที่ทุกคนพลาดไม่ได้จริงๆบินตั้งใจมาเพื่อเก็บความทรงจำดังนั้นเนี่ยหวังว่าทุกคนจะประทับใจแล้วก็ไปพบภารกิจบินต่อได้ในวันพรุ่งนี้นะคะเพราะว่าไม่ได้จบแค่นี้จ้ะและพรุ่งนี้เริ่มแปดโมงเช้าแบตเตอรี่หมด Goodbye ตอนนี้นะคะก็กำลังจะไป photoshoot นะคะ หลังจากเราได้ Miss PuteriIndonesia คนใหม่ สาม คนนะ เดี๋ยววันนี้ก็จะเป็นธรรมเนียมบินต้องไปถ่ายรูปกับ Miss PuteriIndonesia International ไปดูกันค่ะ หลังจากนี้จะไม่พูดเลิศแล้วนะชูชงไม่ยอง โอเค ภาษาไทย of fabulous word is เยี่ยว
เยี่ยว แกแง่แง่แล้ว ปังมากแม่
You have to have inner like ปังมากแม่
ปังมากแม่
เยี่ยว you you say เยี่ยว
เยี่ยว
Hi.
Here interview ไปเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ค่ะพร้อมกับน้องที่ได้ Miss Inter
Questions like, how did you feel about the event last night?
For me,
Mm-hmm.
this is my second time,
Ah.
so I feel like this is more home for me. So I try a lot of, how to say, Indonesian word like kalian, kangen, aku tidak.
Ah!
Yeah, yeah, yeah. I, I try a lot of that because I, I really want to surprise the Indonesian because I I'm afraid that Indonesian gonna bore me because I, it's my second time. So
No, not bored. Kita bosen nggak dengan datang ke sini? No.
และตอนนี้นะจ๊ะก็คือวันสุดท้ายของการอยู่ที่นี่ก็คือเวลามีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดต้องแอบหนีเที่ยวนะคะ ขอบคุณเชฟรอนคุณเซฟตี้นะคะที่พาออกมาก็เดี๋ยวไปที่ไหนไปดูกัน แต่ก่อนลงไปเที่ยวนะคะ ขอล้างมือเล็กน้อยเพราะยังอยู่ในช่วงโควิด
ต้องบอกว่าบินต้องใช้ Divana จริงๆ เพราะว่าทั้งหอมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขามีแคมเปญน่ารักน่ารักจากเด็กๆออทิสติกที่วาดรูปไว้ข้างหน้าอย่างเงี้ยคือน่ารักมากจริงๆนะทุกคน
พร้อมปฏิบัติภารกิจแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินซูซูโซดาที่มันแบบดังมากๆในอินโดนีเซียนะร้านมันก็จะมีความ
แบบ local จริง
ซูซูหมดนะคะดวงบุญไปค่ะเราจะไปทำงานแล้วต่อไปกินให้ได้ว่าไงเถอะคือตอนนี้นะคะซูซูโซดาสองร้านที่เรามาคือหมดหมดเลย คือคนที่นี่ก็ชอบ ไปค่ะ ถึงแล้วนะคะ museum ของเรา อ่ะจะปิดอีกไหมเนี่ย ในนี้ก็คือจะมี museum ข้างในเมืองเก่าเยอะไปหมดเลยนะคะ เนื่องจาก museum อื่นๆที่เราจะไปคือมันปิด เขาก็เลยพามาย่านเมืองเก่า ซึ่งมี museum ข้างในอีกเยอะมากๆ บรรยากาศน่าเดินมากอ้อแล้วก็เขาชอบปั่นจักรยานสีๆกันเดี๋ยวไปดูกัน นักเรียนก็คือเยอะมากเหมือนมาทัศนศึกษาบ้านเราเลย ข้างหลังคือมีคุณครูอธิบายสถานที่อะไรอย่างนี้เลย ความรู้สึกตอนนี้ก็คือเลิศนะพิพิธภัณฑ์เขาทำมาดีแล้วก็เหมือนส่งเสริมให้เด็กมา แต่เวลามีจำกัดมากก็เดี๋ยวกลับแล้วฮะบ๊ายบายตามมา ร้านนี้นะคะ เป็นร้านดังมากๆของปัตตาเลียคาเฟ่ก็เดี๋ยวเราจะไปกินกันว่ากาแฟที่นี่เป็นยังไงอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่าจ้า เดินขึ้นไปข้างบนกันค่ะ
ปังปังแกปัง feel แบบ Mustang Blue นิดๆเหมือน
มันแบบมี feel แบบ classy กลางเมืองเก่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนที่กินก็คือหน้าตาดี สำหรับการรีวิวทริปนี้นะคะ บินต้องบอกว่าครั้งนี้นะบินประทับใจน้ำใจ แล้วก็ความรักที่คนอินโดนีเซียมีให้บินมากๆนะบินไม่คิดเลยว่าจะได้รับความรักเยอะขนาดนี้ต้องกลับมาเที่ยวแน่นอน ไม่ว่าจะในฐานะอดีตมิสอินเตอร์หรือว่ามาเที่ยวเนี่ยยังไงหวังว่าทุกคนจะชอบทริปนี้กันนะคะ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมให้กำลังใจนะเพราะว่าสู้เพื่อทุกคนมากๆค่ะอยากให้ทุกคนได้เห็นความทรงจำดีๆแบบนี้คลิปต่อๆไปอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ทุกคนกดไลค์แล้วอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ เพราะว่าทริปหน้าบินแอบได้ยินมาแล้ว รับรองว่าสนุกและกรุบกริบแน่นอน ยังไงก็ kalian kangen aku tidak โอเค
Kalian kangen aku tidak?